สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ สำหรับผู้ที่สิคิดเลี้ยงงัว เริ่มต้นเลี้ยงงัวใหม่นะครับเนาะกำลังหันลี้หันขวางอยู่บ่รู้ว่าสิเอาจังใดดี ซื้องัวจังใดดีนะครับมื้อนี้มี คำแนะนำมี ข้อคิดดีๆครับมาฝากพี่ฝากน้อง ที่สำหรับผู้ที่กำลังสิเริ่มต้นเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ ว่าสิซื้องัวจังใดดีเนาะครับมาเลี้ยง จังสิเหมาะสม สำหรับ ผู้ที่ เริ่มต้นสิเลี้ยงใหม่นะครับเนาะผมแนะนำให้ เป็นงัว แม่ลูกนะครับเด้อ เป็นงัวแม่ลูกเพราะว่าอิหยังครับ มาฟังนำกันเด้อครับเด้อเหตุผล ข้อแรกก็คือซื้องัวแม่ลูกมาเลี้ยงเนาะครับเนาะ เฮาก็มั่นใจได้ 100% เลยครับว่างัวที่เฮาซื้อมานั่น บ่เป็นหมันครับบ่เป็นหมันแน่นอน 100% จังใดจังสิว่ามั่นใจได้ 100% ก็ลูกเขาล่ะครับเป็น พยานหลักฐานชิ้นเอกชิ้นสำคัญ ที่บ่ต้องไปสืบสาว จากทางใด นะครับ เพราะว่าเรื่อง ถ้าเฮาไปซื้องัวแม่สาวมาเนาะครับเนาะ โอกาสที่สิ เจอเป็นงัวหมันนี่ก็มีครับมีโอกาสเสี่ยงอยู่คือกัน อย่างเช่นตัวนี้ครับนี่ งัวแม่สาวนี่ เพราะว่าเรื่องงัวหมันนี่ ระดับ เซียนก็ หัวทิ่มมาหลายคนเลยเด้อครับพี่น้อง ว่าเซียนๆก็ได้ ซื้อตัวงามๆมาตัวละ 50,000 60,000ก็ ต้องได้มาขาย 20,000 30,000 เพราะว่าซื้อมาแล้วสมบ่ติดงัวเป็นหมันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เลยต้องแก้ด้วยการซื้องัว แม่ลูกแหละครับ แก้ได้ครับข้อนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่แล้วซื้องัวแม่ลูกเนาะครับเนาะมาเลี้ยง มั่นใจได้ 100% ครับว่า ให้ลูกให้เต้าได้ต่อไปครับ สำหรับเหตุผลข้อที่2นะครับสำหรับ มือใหม่นะครับสิเอา งัวแม่ลูกมาเลี้ยงนี่ก็เพราะว่า งัวแม่ลูกจะดูแลง่ายกว่าครับง่ายกว่าในเรื่อง การคลอดนะครับเนาะงัว แม่ลูกนี่เพราะว่าเพิ่นเคยมีลูกมาแล้ว การคลอด ก็จะง่ายครับ การคลอดก็จะง่ายกว่า งัวแม่สาวนะครับงัวท้องแรก เพราะว่าเฮา มือใหม่ยังบ่ทันมีประสบการณ์นะครับในการ ดูแลงัว เจอ งัวเคสที่ออกลูกยากๆนี่มันก็เฮ็ดให้เฮา ดูแลลำบากนะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ การให้นมลูก นี่ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งสำหรับงัวแม่สาวเด้อครับพี่น้อง บางตัว บ่ยอมให้นมลูกก็มีครับ ให้นมลูกบ่เป็นลูกสิเข้ามากินนมก็ เตะถีบจังซี่นะครับมันเฮ็ดให้เฮาลำบากต้องได้ บีบนมนะครับต้องได้รีดนมมาป้อนให้ลูก ซึ่งก็ลำบากนะครับสำหรับมือใหม่เพราะว่า บ่เคยเฮ็ดเคยเลี้ยง ดีบ่ดี ดูแลบ่เป็นบ่ ถึงนี่ เสียหายได้เด้อครับเด้องัว น้อยเฮา จัง คืองัวผมครับงัวแม่ขาวนี่ โตเพิ่นให้ลูกวาง ลูกที่สองนะครับลูกเพิ่นได้2 เดือนแล้ว คลอดลูกง่ายครับลูกที่สอง ผมกลับมาจากทำงานปรากฏว่า คลอดเองครับบ่ได้ดูแลอิหยังคลอดออกมาเอง กลับมาเห็นก็ว่ามันหมาน้อยทั้งใดมาย่าง วับๆอยู่ในคอกครับบ่ได้แท้มันงัวน้อยครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่างัวคลอดลูกง่ายมันก็เฮ็ดให้เฮา บ่เมื่อยเนาะครับเนาะดูแลง่ายบ่ยากลำบากเฮาหลาย ข้อที่3นะครับเนาะสำหรับ การซื้องัวแม่ลูกมาเลี้ยงนี่ก็คือ เฮาสามารถเบิ่งได้ว่า แม่พันธุ์ตัวใดให้ลูก ดีให้ลูกงามเนาะครับเนาะ เบิ่งจั่งใดว่าติพี่น้องก็เบิ่งจากลูกเขาที่โตที่เขาออกให้ออกมาให้แล้วนะครับ ว่าเขาส่งลูกเขาให้ลูกออกมางามบ่นะครับ จัง ผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่งจังงัวผมนี่แหละครับ แม่เพิ่นสิเป็นตัวขาวๆนะครับตัวขาวยืนอยู่นะเป็นงัวบ้านนะครับพี่น้อง แต่ว่าลูกให้ลูกออกมา สิเป็น สีแดงครับสีแดง รูปร่างก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ก็ถือว่า บ่ขี้ร้ายกว่าแม่แหละครับแน่ๆ ก็ออกมาเป็นสีแดงก็ถือว่างามกว่าแม่ นะครับเนาะ ผู้ใดมาเบิ่งมาเห็นก็นึกว่าเป็นลูกตัวนี้ครับ เป็นลูกแม่แดงตัวนี้ตามที่จริงบ่แม่นครับเพิ่นเป็นลูกแม่ขาวพุ่น นี่ครับคือการเบิ่งว่า งัวแม่พันธุ์ตัวใดให้ลูกงามนะครับงามบ่งาม บ่ว่าแม่สูงใหญ่ แล้วให้ลูกมา กระหลอดปอดแปดนะครับเนาะอันนั้นเขาเอิ้นว่า งัวทรงลูกบ่ดีบ่งามนะครับเนาะซึ่งเฮาก็เบิ่งได้ครับจากการที่เฮาซื้องัว ที่มีลูกมาแล้วนี่ครับก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ ของการซื้องัวแม่ลูก สำหรับข้อเสียที่ผมเห็นนะครับของการซื้องัวแม่ลูก ก็คือ ราคาจะแพงกว่าซื้องัวแม่สาวแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ คุ้มค่าครับคุ้มค่า กว่าการซื้องัวแม่สาวเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่ต้องเสี่ยงกับการเจองัวหมันนะครับ ก็ผ่านไปเนาะครับเนาะสำหรับเหตุผล หลักๆเน้นๆแน่นๆครับ3ข้อของการซื้องัวแม่ลูกมาเลี้ยงนะครับเนาะ ซึ่งราคานี่ ก็แล้วแต่งบประมาณของพี่ของน้องด้วยครับเด้อพี่น้อง ยกตัวอย่างของผมซื้อมานี่ก็ ตอนนั้นซื้อมาแต่ หลายเดือนแล้วเนาะครับเนาะ 48,000 ครับก็เป็นตัวแม่ขาวนี่ครับ ลูก แม่แดงน้อยนี่ ตัวขาวน้อยนี่ยังอยู่ในท้องครับตอนนั้นยังเป็นแม่ม่านอยู่ ซื้อมาราคา 48,000 ครับตัวขาวน้อยยังบ่ทันออกมาเลยครับตอนนั้นพี่น้องแต่ช่วงหลายเดือนแล้วครับ ราคา 48,000 ครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่งบประมาณเนาะครับพี่น้องมัก งัวไทยงัว บามันงัวหยังก็ว่าไปครับตามงบประมาณของเฮานั่นล่ะจัดไป ตามใจชอบครับอันนั้น แต่ว่าขอให้เป็นงัวแม่ลูก ก็จะดูแลง่ายอย่างที่ผมบอกมาแหละครับอย่าง ถ้าเป็นงัวมี แม่ท้องมานมานำแห่งดีนะครับเด้อพี่น้อง ตัวนี้ สำหรับคนใจฮ้อนแหน่จักหน่อยนี่สิเหมาะเลยครับเพราะว่า บ่ต้องรุ่น ลูกเพิ่นดนนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็อย่าลืม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ